สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะกับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถยนต์มือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกทุกท่านได้รับชมกันค่ะ และคลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งจะพาทุกทุกท่านมาพบกับรถ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดสอง จี ตัวนี้เป็นโฉม new นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะคันนี้ไมล์จะอยู่ประมาณ เก้าหมื่น นะใครสนใจบอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดนะคะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ คันนี้นะคะเป็นโฉม All New นะคะเป็นโฉม New โฉมใหม่ของ Altis เลย ปี สองพันสิบเก้า ตัว หนึ่งจุดหก จี นะคะ สีบรอนซ์เงินเป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายมากๆเลย คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน จะผ่อนเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ประมาณ เก้าพันสามร้อย ประมาณนี้ค่ะนะคะตลอดอายุสัญญาผ่อนยาวๆได้ถึง แปดสิบสี่ งวด เจ็ด ปีเลย เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาดูรอบๆคันนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ยกหูโทรหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ คันนี้นะคะจะบอกว่าด้านหน้านี่นะคะ เป็นโฉมใหม่ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้การันตีสภาพเดิมนะคะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเลย อันนี้ก็คือ ฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มคันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนปล่อยถึงมือลูกค้า เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะปรับสภาพอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ในส่วนของแม็กนะคะ เป็นแม็กเดิมจากโรงงานค่ะ สเปคเดิมเลยแม็กหกลูกนะคะ เป็นสเปคเดิมโรงงานคันนี้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน ข้อดีเราสามารถรู้แหล่งที่มาที่ไปได้นะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาดูคันนี้นะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ นะคะ ด้านข้างนี่นะ ที่เปิดด้านนอกนะคะ เป็นโครเมียมกระจกเดิมรอบคันค่ะนะ ให้ดูในส่วนของโครงสร้างรถคันนี้กันค่ะ การันตีสภาพเดิมเลยนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ แต่คันนี้อาจจะมีเปลี่ยนนิดนึงนะคะ จะมีเปลี่ยนนิดนึง เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาดูทีละจุดนะ คันนี้กระจกเดิมค่ะ เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ เป็นรถบริษัทค่ะนะคะ ก็จะขับประมาณ สี่ ปี ห้า ปีเขาก็จะมีการเปลี่ยนเนาะ อันนี้เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดลูกค้าไม่ต้องกังวล กระจกด้านหน้าเป็นกระจกเดิมนะคะ กระจกด้านหน้าเป็นกระจกเดิมนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะคะ โฉมใหม่โฉม All New ของ Altis นะ แล้วก็กุญแจนะคะ จะเป็นกุญแจ Smart Entry เหมือนเดิมค่ะ นี่จะเป็นกุญแจของเขาจะเป็นแบบนี้นะ เป็นกุญแจ Smart Keyless นะ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟนะคะ ตรงกระจกมองข้างด้วยนะคะ คันนี้การันตีสภาพเดิมนะคะ สภาพในโครงสร้างหลักนะ โครงสร้างเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำอ่ะให้ดูตัวน็อตตรงนี้นะคะ ฝั่งฝาเอ่อ ตรง ประตูด้านหลังนะคะ นี่นะคะ ฝั่งซ้ายอ่ะ แล้วก็กระจกเดิมค่ะ มีที่ล็อกเด็กให้นะคะ ตรงนี้นะคะจะมีคันนี้นะคะ จะมีประตูฝั่งขวานิดนึงนะคะ ที่มีการเปลี่ยนแต่ลูกค้าไม่ต้องกังวล เพราะว่าเป็นศูนย์นะคะ จากศูนย์อยู่แล้วนะคะ จากศูนย์อยู่แล้ว มาดูด้านท้ายค่ะ ได้ท้ายเดิมนะคะ อันนี้ได้ท้ายเดิมๆเลยนะแล้วก็รุ่นนี้เปิดจากด้านหลังได้ อ่ะเปิดตรงนี้นี่นะคะน้ำหนึ่งรีวิวแบบจริงใจเลยนะคะบอกเลยว่าคันนี้นะคะมีตรงไหนมานะคะแต่ว่าการันตีในส่วนของโครงสร้างหลักและตัวเครื่องตัวถังอันนี้ไม่ไม่ไม่มีโดนมานะคะหากนำรถออกไปเจอหลักฐานนะคะว่าเออมีตัวเครื่องตัวถังนะคะมีการเปลี่ยนหรือตัดต่อตัดแต่งมานะคะนำมาได้เลยเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะมาดูฝั่งด้านท้ายนะคะนี่คือไฟท้ายไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอ้น้ำเกาะนะคะการันตีสภาพเดิมร่องน้ำตรงนี้เนี่ยค่ะตัวรอยเมคอัพต่างๆไฟท้ายนะคะไทโคอิโตะเดิมแท้จากโรงงานนะคะแล้วก็ด้านท้ายตรงนี้จิก อ่ะนี่นะคะมีรอยเล็บนะคะนี่จิกให้ดู นี่นะคะเพราะว่าเออเซลล์ทุกคนนะคะในเพชรยนต์เขาก็จะมีการสอนในเรื่องของการดูรถกันอยู่แล้วทุกคนค่ะนะคะซื้อกับใครก็ได้นะคะก็สนใจรายละเอียดยังไงนะคะอยากให้น้ำหนึ่งดูแลก็ยกหูโทรหาได้เลยนะเพราะว่าเซลล์ของเพชรยนต์เก่งทุกคนค่ะนะคะเก่งทุกคนนะบอกเลยว่าถ้าอยากให้น้ำหนึ่งดูแลนะคะก็โทรมาหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สามนะคะอ่ะมาดูใต้ด้านล่างนิดนึงค่ะนี่นะคะ นี่ นี่นะคะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราจะใส่ให้ครบนะคะในส่วนของท่อคงท่อแคทก่อนปล่อยอันนี้เราดูแลให้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะแล้วก็คันนี้นะคะอ่ะมาดู ยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงค่ะนะคะเรามีให้ครบนะคะแม่แรงอุปกรณ์เครื่องมือก่อนปล่อยแล้วก็ด้านท้ายนี่นะคะ ด้านท้ายค่ะไม่มีน้ำขังนะคะซีซิลิโคนสีขาวไข่ไก่นะคะอ่ะนี่ ก็คือซื้อรถกับทางเพชรยนต์ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างต่างๆนะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม แน่นอนคันนี้ไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พัน นะคะ เก้าหมื่นสี่พัน ก็ตรงนี้เดี๋ยวเราลอกสติ๊กเกอร์ให้นะคะก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะระบบไล่ฝ้าด้านท้ายก็เป็นกระจกเดิมค่ะเนี่ยค่ะร่องรอยเมคอัพตรงนี้นะคะก็ยังอยู่ครบนี่ค่ะ ฝั่งนี้ไม่ได้โดนมานะคะอ่ะมาดูฝั่งนี้ คันนี้นะคะอาจจะมีในส่วนของประตูนะคะจะมีประตูนิดนึงนะคะที่มีการอาจจะมีการเบียดมาแต่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะอาจจะมีการเบียดมานิดนึงอ่ะอันนี้ให้ดูเนี่ยค่ะ เนี่ยจะมีรอยครูดรอยไขเล็กๆน้อยๆนะคะก็มีแค่ฝั่งประตูนี้แต่ว่าโครงสร้างหลักลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนได้รถที่สภาพคงเดิมนะคะสภาพคงเดิมค่ะนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วรถปลดระวางจากหน่วยงานเนี่ยเขาจะเข้าประกันชั้นหนึ่งเพราะรถที่เข้าชั้นหนึ่งเนี่ยเวลาเป็นอะไรเล็กอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนทั้งชิ้นเลยนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลบางทีกระจกบางคันเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนกระจกมาบ้างนะคะแต่ไม่มีชนหนักแน่นอนบางทีหินกระเด็นกระโดนเล็กๆน้อยๆนะคะเพราะบางทีเราเข้าศูนย์ไปปุ๊บเขาจับเปลี่ยนเลยลูกค้าไม่ต้องกังวลค่ะรถการันตีไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะประกันต่อศูนย์นะตัวนี้อ่ะนี่ก็มีไฟตรงกลางนะคะแล้วก็ไฟด้านหน้า คันนี้นะรุ่นนี้จะได้ถุงลมนิรภัยถึงเจ็ดใบนะคะ เบาะจะเป็นสี two-tone เป็นเบาะหนังนะคะ รุ่นนี้ก็จะเปลี่ยนเนาะรุ่นตัวเดิมนะคะที่เป็นโฉม minor change ก่อนหน้านี้ตรงนี้จะเป็น ยู เอส บี ใช่ไหมอันนี้ก็จะได้เป็นแอร์หลังมานะคะ แล้วก็กระเป๋าเอกสารก็จะมีฝั่งตรงข้ามฝั่งด้านข้างคนขับนะคะก็คือผู้โดยสารตอนหน้านะอันนี้ก็คือ Altis เป็นรถที่เป็นรถเก๋งขนาดกลางเครื่อง หนึ่งจุดหก ค่ะ ก็ขับออกต่างจังหวัดได้สบายๆเลยนะคะ ถือว่าเครื่องไม่เหนื่อย แล้วก็นั่งสบายด้วยนะคะ ได้เป็นกุญแจ smart keyless ค่ะคันนี้นะคะ นี่ก็สามารถกด ปลดล็อกตรงนี้ได้นะคะ เป็นกุญแจ smart keyless เนาะกุญแจอยู่ใกล้ๆตัวนะคะ ก็สามารถ อ่าเปิดปิดได้เลย อันนี้ก็คือกระจกเดิมนะคะ กระจกเดิม มาดูภายในกันค่ะ นี่ให้ดูนะคะ ฝั่งนี้ อืม นี่นะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะอาจจะไม่ได้ถอดแล้วก็จะมีแต่ด้านในนะคะ อันนี้ก็คือน้ำหนึ่งแจ้งลูกค้าเลยนะคะ คันนี้ทะเบียนนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพันสามร้อย ไม่เกินนี้นะคะ บวกลบนิดหน่อยอยู่ประมาณนี้นะคะ สนใจรายละเอียดยกหูโทรหาเลย ผ่อนยาวๆถึง แปดสิบสี่ งวด เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มค่ะ ยังจัดยอดได้เต็มอยู่นะคะ พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยสีดำสามก้าน มีฟังก์ชันด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างค่ะ พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้ากระจกนะคะ ทั้งสี่บานเป็นกระจกไฟฟ้า ฝั่งคนขับจะเป็นออโต้ที่เปิดด้านในนะคะ จะเป็นวัสดุสีเงินนะ จะเป็นวัสดุสีเงิน แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ก็จะได้เป็น แอร์ยาวแบบนี้นะคะ ต่างจากรุ่นก่อนหน้านั้นที่เป็นแอร์ทรงกลมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโฉม All New ใครสนใจรุ่นนี้ค่ะนะคะ ก็จะเป็นอีกโฉมหนึ่งก็ดูสปอร์ตเพิ่มมากขึ้น เครื่องเสียงค่ะ นี่นะคะ แอร์จะเป็นแบบแอร์ออโต้นะคะ อ่ะ ก็ปุ่ม สตาร์ท นะคะ จะเปลี่ยนย้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายมือเนาะ นี่ค่ะ หน้าจอนะคะ เลขไมล์คันนี้ค่ะ ถือว่าไมล์น้อยค่ะ ไมล์ไม่ถึงแสน ไมล์อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน นะคะ ถือว่าระยะทางเหมาะสมค่ะนะคะ ระยะทางเหมาะสม การันตีสภาพเดิมค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะ การันตีสภาพเดิมนะคะ รถมือสองเขาก็จะมีอะเสน่ห์ของเขาเป็นบางคันเป็นบางจุดเนาะนะคะ เป็นบางคันเป็นบางจุดค่ะ นี่ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ราคาตั้งขาย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะ คันนี้อยากได้รายละเอียดส่วนลดอะไรต่างๆ ยกหูโทรหาน้ำหนึ่งได้ อันนี้เดี๋ยวน้ำหนึ่งให้พิเศษเลยนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พัน นะ กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงนะคะ แล้วก็มีไฟอ่านแผนที่ด้านหน้า แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็มีกระจกนะคะ มีกระจก ทั้งสองฝั่งเลย เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้า สนใจยกหูโทรหาได้เลยนะคะ อ่าด้านท้ายนี้เมื่อกี้เปิดจากด้านท้ายก็ได้ หรือว่าเปิดจากตรงนี้ก็ได้ หรือเปิดจากรีโมทก็ได้นะคะ รุ่นนี้เราสามารถเปิดท้ายได้เลยนะคะ รุ่นนี้สามารถเปิดท้ายได้เลย อ่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ นี่ให้ดู ด้านข้างคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเก้า หนึ่งจุดหก จี เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า นี้จะเป็นโฉมใหม่นะคะ โฉมล่าสุดของ Altis มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ ฝากระโปรงที่เห็นนะคะ ก็จะมีจุดเล็กๆแบบนี้เป็นหินกระเด็น ถือว่าไม่ได้มีผลต่อการขับขี่นะคะ ไม่ได้มีผลต่อการขับขี่เลย มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ แล้วก็ ในส่วนของ ไม้ค้ำนะคะ จากเดิมนะคะ จะอยู่ด้านข้างเนาะ แต่นี้คือไม้ค้ำจะอยู่ด้านบนนะคะ รุ่นใหม่ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะ มอกสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังต่างๆนะคะ อยู่ที่ฝากระโปรง อันนี้คือมาเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตาโตโยต้าอยู่ครบชัดเจนนะคะ อยู่ครบชัดเจนนี่ แล้วก็ตัวน็อตต่างๆค่ะนี่ค่ะ ตัวน็อตไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนการันตีสภาพเดิมด้านข้างค่ะ เบ้าโช้คเดิมๆก่อนปล่อยเราจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะการันตีสภาพเดิมคันนี้ถือว่าโอเคนะคะ ถือว่าโอเคเลยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงก็คือด้านประตูฝั่งสักครู่นี้ที่น้ำหนึ่งแจ้งเนาะคันนี้ถือว่าสภาพสวยค่ะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเสา เอ บี ซี ตรงนี้นะคะ เราไม่ได้แตะก็คือว่า โครงสร้างเดิมนะคะโครงสร้างเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอน ไมล์เก้าหมื่นสี่ไมล์น้อยด้วยนะคะ ก็เช็คศูนย์ประวัติศูนย์ได้เลยนะคะนี่การันตีสภาพเดิมค่ะนะคะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ยังคงสภาพเดิมสวย ก็อันนี้ก็คือ ห้องเครื่องด้านหน้านะคะห้องเครื่องด้านหน้า การันตีเลย นี่ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า ไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พัน ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ อ่า ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพัน ไม่เกินนี้ค่ะ เก้าพันสามร้อย นะคะ บวกลบนิดหน่อยจะอยู่ราคาประมาณนี้ ผ่อนยาวๆได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเครดิตดี จัดยอดได้เต็มฟรีดาวน์ด้วยนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ มีบริการนะคะ เอ่อ warranty ให้นะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน แล้วก็ส่งรถสไลด์ด้วย ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเตรียมเอกสารให้ครบค่ะ ยกหูโทรหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ